ความผิดเกี่ยวกับเจ้าพนักงานนะคะวันนี้ติวเตอร์ก็จะมาให้เทคนิคในการจำแบบง่ายๆเลยตัวบทเกี่ยวกับเจ้าพนักงานเนี่ยให้เราแบ่งออกทั้งหมดเป็น4เซตนะคะ4เซตยกมือขึ้นมานะคะเซตที่1เริ่มที่มาตรา136เซตที่2เริ่มที่มาตรา147เซต3เริ่มที่167แล้วก็เซตสุดท้ายเริ่มที่200อ่ะ ทำไมให้เริ่มแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าถ้า136อ่ะมันก็ต้องไปจบที่146เพราะมันมาเริ่มที่147เข้าใจไหมคะส่วน147มันก็ต้องไปจบที่166เพราะว่าอันนี้มันมาเริ่มที่167ส่วนอันนี้200 200อันนี้มันต้องจบที่199ถูกไหมเพราะอันนี้เริ่มที่200แล้วก็200นั้นไปจบที่มาตรา205อันนี้เราไปดูตัวบทโยงก็ได้เพราะว่าถ้าเขียนกระดานแล้วเดี๋ยวมันนานอ่ะ คราวนี้พอเราเริ่มเห็น4เซตนี้นะคะติวเตอร์จะบอกว่าเซตที่1น่ะมันให้เราไปมุ่งหาในข้อสอบบรรทัดสุดท้ายว่าถ้าเกิดเขาถามนางเหลืองอย่างเงี้ยว่าราษฎรกระทำความผิดมาตราใดเนี่ยราษฎรอ่ะมันใช้ได้แค่เซต1กับเซต3เท่านั้นนะคะ1กับ3อย่างนี้เข้าใจไหมคะเท่านั้นแต่ถ้าเกิดเขาถามว่าเจ้าพนักงานกระทำความผิดข้อหาใดเนี่ยมันจะใช้แค่เซต2กับเซต4เท่านั้นเข้าใจไหมคะเพราะว่า1กับ3เนี่ยมันเป็นความผิดต่อเจ้าพนักงานอันนี้ต่อเจ้าพนักงานทั่วไปอันนี้ต่อเจ้าพนักงานในการยุติธรรมส่วนเจ้าพนักงานกระทำความผิดในหน้าที่เนี่ยอันนี้เป็นเจ้าพนักงานทั่วไปค่ะเซต2ส่วนเซต4อ่ะเป็นความผิดเกี่ยวกับเจ้าพนักงานในการยุติธรรมอันนี้ง่ายไหมคะอ่ะและที่สำคัญนะคะความผิดเกี่ยวกับเจ้าพนักงานเซต2กับเซต3เนี่ยราษฎรไม่อาจจะเป็นตัวการไม่อาจจะเป็นผู้ใช้ได้เป็นได้อย่างมากก็เป็นผู้สนับสนุนเพราะมันเป็นความผิดที่ต้องการคุณสมบัติเฉพาะตัวของเจ้าพนักงานถ้าใครฟังแล้วแบบไม่ค่อยเคลียร์ไม่ get นะเข้าไปดูในเพจติวเตอร์ได้นะคะชื่อเพจชื่อติวเตอร์ทรายเมื่อกี้นี้ติวเตอร์ลงไว้แบบละเอียดเลยแล้วก็เขียนกระดานด้วยเราก็จะได้เห็นภาพมากขึ้นสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะ